การจัดซื้อเรือดำน้ำหยวนคลาส เอส ยี่สิบหก ที นะครับจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับจำนวนหนึ่งลำวงเงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ผ่านการเห็นชอบจากครม.ไปเมื่อ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับโดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมก็บอกว่าการนำโครงการนี้เข้าสู่ครม.
ค่ะ
นะครับเป็นการที่นำเข้าสู่ครม.ด้วยตัวของท่านเองนะครับซึ่งภายหลังจากการเดินทางจากต่างประเทศก็มีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ครม.เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าล่าสุดที่ทางทรจะมีการแถลงช่วงบ่ายสามวันนี้ครับกับคุณพัฒนันครับเชิญครับคุณพัฒนันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุทธิวัฒน์คุณพิญญพัฒน์ค่ะ
ครับ
ค่ะบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะก่อนการแถลงค่ะ
ค่ะ ต้องขออภัยนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าภายในเรือสัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
งั้นขออนุญาตถามอีกครั้งค่ะ
ในส่วนของบรรยากาศที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรตอนนี้ต้องบอกว่าคึกคักมากค่ะเนื่องจากว่าสื่อมวลชน ทั้งวิทยุโทรทัศน์นะคะและก็หนังสือพิมพ์เดินทางมาทำข่าวการแถลงข่าวการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือเป็นกันจำนวนมากค่ะ โดยเวลาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะจะเริ่มในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันนี้ค่ะ ซึ่งผู้ที่จะนำการแถลงนะคะก็คือพลเรือเอกลือชัยรุติเสนาธิการทหารเรือในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารโครงการจัดหาเรือดำน้ำค่ะ แต่ก็มีอีกสี่ท่านนะคะก็คือพลเรือโทพัชรพุ่มพิเชษฐ์รองเสนาธิการทหารเรือในฐานะประธานคณะกรรมการจัดจ้างสร้างเรือดำน้ำในลักษณะรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือว่า จี ทู ซี ค่ะ ส่วนคนที่สามก็คือพลเรือตรีกฤษฎาพรพันธุโพธินะคะพันพันธุโพธค่ะขออภัยผู้อำนวยการสำนักงานจัดหายุทโธปกรณ์ทหารเรือในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการบริหารโครงการจัดหาเรือดำน้ำ ท่านที่สี่เพนพลเรือตรีวิสารปันทวังกูลค่ะผู้บัญชาการกองเรือดำน้ำกองเรือยุทธการในฐานะหน่วยงานที่ใช้งานและก็ส่วนท่านที่ห้าก็คือพลเรือเอกทรงพลวุฒิการนนท์โฆษกกองทัพเรือซึ่งวันนี้จะเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
สำหรับกรอบของการแถลงในช่วงบ่ายนี้นี่น่าจะมีกรอบเนื้อหายังไงบ้างนะคะ
ครับ
ในส่วนของบ่ายวันนี้นะคะประเด็นหลักๆที่กองทัพเรือจะมีการแถลงก็คือความจำเป็นของการมีเรือดำน้ำเข้าประจำการในกองทัพเรือไทยค่ะรวมถึงเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียถึงการมีและไม่มีเรือดำน้ำนะคะซึ่งในวันนี้จากการสำรวจพบว่าทางกองทัพเรือได้มีการจัดเตรียมจอโปรเจคเตอร์สองจอนะคะในการฉายวิดีทัศน์ซึ่งจะเป็นวิดีทัศน์เกี่ยวกับความเป็นมาโครงการเรือดำน้ำเพราะว่าในอดีตนะคะกองทัพเรือก็มีเรือดำน้ำมาแล้วถึงสี่ลำค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วขั้นตอนหลังจากนี้ครับคุณพัฒนันรายละเอียดจะออกมาเป็นอย่างไรครับคือหลังจากวันนี้มีการแถลงเรื่องราวเหล่านี้หมดแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับกว่าที่เราจะได้เรือดำน้ำมา
ซึ่งในส่วนของวันนี้นะคะจะมีการแถลงทุกประเด็นที่สื่อที่สังคมคาใจถึงการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือว่าทำไมต้องเป็นเรือจากประเทศจีนทำไมต้องเป็นเรือในลักษณะนี้ชั้นนี้คุณลักษณะนี้คือจะตอบทุกประเด็นในเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีที่กำหนดไว้ค่ะซึ่งหลังจากตอบสื่อมวลชนแล้วนะคะสิ่งที่ยืนยันได้ก่อนหน้านี้ก็คือท่านโฆษกกองทัพเรือก็คือพลเรือเอกจุมพล ลุมพิกานนท์นะคะก็ยืนยันว่า โครงการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือยังคงเดินหน้าต่อไปไม่มีการยกเลิกหรือว่าระงับนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่ารัฐบาลอาจจะมีการทบทวน โครงการจัดหาเรือดำน้ำค่ะซึ่งหลังจากมีการแถลงข่าววันนี้นะคะกองทัพเรือก็จะเดินเดินหน้าในกระบวนการจัดหาเรือดำน้ำในลักษณะของการเซ็นสัญญาเพื่อให้ทางจีนได้มีการต่อเรือตามที่กำหนดไว้ค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณครับคุณพัฒนันครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพัฒนันเราเกาะติดนะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายสามวันนี้ติดตามข่าวจากสำนักข่าวไทยได้เราเกาะติดประเด็นนี้ต่อเนื่อง
อืม ค่ะคือยังไง
นะครับก็จะมี